สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในคลิปข่าวสารต่างๆในเกม LINE Rangers นะครับมาช่วงนี้คำถามเยอะๆเอ่อคำถามเดิมๆนะครับมาเยอะมากเหลือเกินนะครับส่วนใหญ่ก็ยังวนๆอยู่กับตู้กาชานะอ่านะครับก็โคราโบกินธามะนะครับก็คือแน่นอนนะว่าค่อนข้างดังนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆชอบกันเยอะมากที่สำคัญคือพอ meta เพิ่มหน้าพันมานะครับมันก็ค่อนข้างจะใช้ดีจริงๆนะครับแล้วก็คือเก่งด้วยแถมเกียร์นะครับดูเกียร์นะเกียร์ออกมาเป็นธาตุมืดซะงั้นเลยนะครับนี่นะอ่านำในส่วนของอ่าอิจิยากะ special นะครับเป็นธาตุมืดอีกทำหลายคนสับสนว่าแบบเฮ้ยจะเปิดอะไรดีคำถามเดิมๆมันก็ได้วนมานะซึ่งถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเปิดตู้กาชาผมไม่แนะนำให้เพราะว่าอ่าเราบอกแล้วนะครับว่าแต่ละ ไอ ดีมีความแตกต่างกันนะครับถ้ามานั่งวิเคราะห์นี่คือยาวนะครับผมน่าต้องใช้เวลาวันหนึ่งสักหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับเพราะว่าคำถามนี้จะเยอะมากฉะนั้นเนี่ยดูตาม ไอ ดี ของเราครับว่าแบบเฮ้ยต้องการอะไรวางแผนจะเปิดอะไรเนี่ยบางทีมันก็มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวคริสต์มาสนะอ่ะคริสต์มาสเน้นย้ำอีกครั้งครับว่าคริสต์มาสเนี่ยจะเริ่มมาในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อันนี้คือวันเริ่มต้นนะจะมาช่วงแถวๆนี้นะครับ อ่าส่วนแพ็คมีอะไรมาหลอกรับประทานเราอีกนะใช้ว่าหลอกแดกเลยกันนะคืออันนี้ราคา ยี่สิบเก้า บาทอะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นของในเกมมันจะได้ หกสิบ ruby นะครับกับขนนก สี่ร้อยห้าสิบ คืออันนี้เอาจริงๆนะถ้าสมมติมันทำมาแบบเอ่อได้สักเจ็ดสิบ ruby อย่างเงี้ยเพิ่มมาสิบ ruby นะผมว่าขายออกแน่นอนผมบอกเลยว่าขายออกเยอะมากอันนี้คือคือจริงๆบางคนก็ขายออกแล้วนะคือราคามันก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่จริงๆคือถ้าแบบทำมาถูกสักนิดนึงนะอ่าแต่นี้คือเกมก็คงมองว่าอ่าในแพ็กเกจมันมีอยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นแพ็คเสริมไปแล้วกันเออนะเพราะว่าเอาจริงมันก็ค่อนข้างจะยังคุ้มอยู่นะครับอันนี้ก็จัดตามความชอบอ่ะเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันอีกทีนะเพราะว่า plan มันแบบเยอะมากนะครับเพื่อนๆก็ถามเข้ามาเยอะนะพอถามหนึ่งนะครับต่อด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง โอ้เยอะมากจริงๆนะครับ อ่ะช่วงนี้ใช้เงินแก้ปัญหาแล้วกันนะใครมีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android สามารถที่จะจัดได้เลยนะครับส่วนโปรแกรมจำลอง ยู จี Phone อ่ะเกมตอนนี้โอ้โหฟาร์มกันรัวๆตึงๆนะครับมีหลาย ไอ ดี นะเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอครับอันนี้สอบถามร้านค้าได้เลยครับว่าจะใช้บริการยังไงบ้างครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจน้ำการค้า Top Center ปลอดภัยเปลี่ยนรวดเร็วนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยอ่ะแล้วขอให้โชคดีนะอยากให้ได้ Ranger กับเกียร์ตามที่ต้องการนะครับ อ่ะเน้นย้ำคำถามซ้ำๆมาบ่อยๆมาซ้ำๆมาวนๆก่อนนะครับ เรื่องของเอาธาตุยอดนิยมก่อนอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูเพราะว่าบางคนงงบางคนสับสนนะจริงๆผมทำคลิปโอ้เยอะเยอะมากครับยังมีคนถามอยู่ว่าธาตุยอดนิยมจะมาเป็นแพ็คหรือมาเป็นตู้กาชามาเป็นตู้กาชาสิครับเอออันนี้เน้นย้ำไปค่อนข้างจะบ่อยมากครับธาตุยอดนิยมเนี่ยก็จะนำไม้ไฟแสงมืดมาอย่างละตัวครับซึ่งของในปีนี้ผมจะไม่ได้อ่าเน้นไปที่น้ำไม้ไฟสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวที่มันแบบโดดเด่นจริงจังผมว่ายังค่อนข้างจะเฉยๆนะครับก็จะไปเน้นที่แสงกับมืดนะครับซึ่งแสงของปีนี้เนี่ยมันมีแค่ แซลลี่ไอดอลนะ อ่าเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับอ่ามีแซลลี่ไอดอลกับมีมูลนักปั่นเอาละปวดหัวละอ่ะเอาเป็นประมาณนี้เดี๋ยวก่อนนะ เออ พอมาย้อนดูแบบนี้ก็เหนื่อยใจนะส่วนทางฝั่งของมืดเนี่ยอ่าทางฝั่งของมืดนะครับมีตัว บอสนอกกฎหมายอ่าที่เราเรียกว่าบอสมืดนะครับแล้วก็ อ่าบาวนี่คือเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับ อ่าคู่แคนดิเดตนะครับฝั่งแสงน่าจะเป็นมูลนักปั่นเอาแล้วไงมีมูลนักปั่นกับเซดี้ไอดอลนะครับแต่ว่าผมเคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับว่าย้อนหลังไปในทุกๆปีเนี่ยเหมือนเขาจะเอา ตัวแสงนะครับของตอนครบรอบมาซะมากกว่าอันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าฝั่งแสงเนี่ยคือถ้าไม่พลิกล็อกนะครับก็น่าจะเป็นตัวแซลลี่ไอดอลนะครับส่วนฝั่งมืดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าแบบเฮ้ยโอกาสมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้พัฒนายังไม่ได้บอกทีมงานทีมงานก็ไม่รู้นะครับว่าจะออกเป็นตัวไหนเพราะแผนมันคือออกปลายเดือนนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคือเกมก็เคยงี่เง่าบ่อยแบบประมาณว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาวันนี้มาขายอ่ะขายก็ขายได้จะไปกลัวอะไรเดี๋ยว Ranger ตัวอื่นก็ออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับคือจริงๆควรจะต้องเป็นตัวนี้มืดนะมืดควรจะต้องเป็นบอทมืดนะครับแสงควรจะเป็นซารีไอดอลเพราะว่าซารีไอดอลบางคนเขาก็ยังชอบอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวไฮบริดเล่นได้สองทิศทางอ่าเรียกได้ว่าจะเล่น combo หยุดห้าก็ได้นะครับจะมาเล่นแร่หนืดก็ทำได้นะครับหรือจะมาเล่นเพิ่มแร่สามร้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวมันอาจจะไม่เก่งมากนะแต่ก็ใช้ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกถ้าเกมไม่งี่เง่าก็คงจะเป็นซารีไอดอลนะครับกับตัวบอสมืดอ่าครับซึ่งถ้าเกิดพลาดขบวนนี้ธาตุยอดนิยมครับขบวนถัดไปก็คือมกราคมนั่นเองนะครับโคตรแสงโคตรมืดอ่าเรียกได้ว่ามาหมดมาครบทุกตัวนะครับอ่าจะเริ่มที่โคตรแสงก่อนจะเป็นช่วงประมาณสักกลางเดือนนะแถวๆสิบสาม สิบสี่ สิบห้าจะมาก่อนแล้วก็หลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะต่อด้วยโคตรมืดครับอันนี้คือมาทุกตัวแต่ต้องบอกก่อนว่าเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ไม่นับ เอ็น เอฟ ที นะ เอ็น เอฟ ที มันเป็นตัวพิเศษนะครับแล้วก็ตัวคริสต์มาสด้วยนะครับตัวคริสต์มาสก็จะไม่มานะครับอันนี้ก็ไม่น่ามานะไม่น่าเกี่ยวอะไรกับตู้กาชานะถ้ามาก็ ตัวใครตัวมันนะผมว่าเกมคงไม่แบบน่าเกลียดขนาดนั้นครับคือพอมามาทุกตัวปุ๊บก็คิดสภาพเอาแล้วกันนะว่า rate มันก็คงกระจายกันไปครับอ่าโคตรแสงโคตรมืดเนี่ยจะออกเยอะมากออกกระจุยกระจายแต่จะไปออกตัวไหน อ่าโคตรมืดก็เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าขบวนธาตุยอดนิยมเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเพราะว่า Ranger ห้าตัวกระจายกันแค่ห้าตัวมันไม่เหมือนโคตรแสงนะครับที่แบบโอ้มืดฟ้ามัวดินนะครับก็เรียกได้ว่าโชคใครมันจะดีขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวต้องมีคนได้ใช่ว่าคงมีคนได้นะครับฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้นะในส่วนของอ่าธาตุยอดนิยมแล้วก็โคตรแสงโคตรมืดนะครับส่วนคริสต์มาสในส่วนของ Ranger แน่นอนไอ้ตัวนี้คนก็จะรอกันเยอะซึ่งผมบอกก่อนนะว่าไม่แยกตู้แล้ว อ่านี่คือเบื้องต้นที่ได้ข้อมูลมานะไม่ไม่ไม่แยกตู้แล้วนะครับแล้วก็ rate ตัวนี้ก็จะ มันก็จะไม่ต่ำกว่าทั่วไปหรอกมันก็จะเป็นตัวที่คล้ายๆกับไปพวกคริสต์มาสบินเก่าๆนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะออกยากมากขึ้นเพราะว่าเกมก็จะรู้เยอะมากแล้วนะครับว่าตัวเนี้ย ก่อให้เกิดปัญหาเยอะแต่เขาก็จะไม่ได้บีบ rate ให้มันต่ำกว่าตัวทั่วๆไปนะ rate ก็จะเท่ากันปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าอัตราการออกมันก็จะ ลดน้อยลงนะครับถ้ารีไอดีกันรัวๆก็คงจะได้บ้างแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะเหนื่อยฉะนั้นใครรอตัวนี้อยู่มาคอมเมนต์บอกกันได้ผมเห็นคนรอคนนี้เอ่อคนรอตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนบินใหม่นะครับเราคาดการณ์ว่านี่เพราะว่าเราทำคลิปให้ดูแล้วว่า ความลับซ่อนเร้นของเกียร์ฮิจิตากะ special ก็คือเกียร์มืดอันนี้นะครับจริงๆมันต้องมี Ranger มารองรับก่อนต้องมี Ranger ธาตุมืดมารองรับซึ่งตอนนี้ไม่มีนะครับไม่ได้ทำออกมาปกติต้องทำออกมาฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่า คริสต์มาสนะครับตัวบินจะเป็นธาตุมืดอ่าเพราะว่าเราไปดูย้อนหลังมาแล้วนะครับว่ามันสลับแสงมืดแสงมืดแสงมืดโดยตลอดนะรอบนี้บินก็เลยจะเป็นมืดนะครับอ่าส่วน จะมี damage แน่ๆจะเป็นตัวที่มี damage แน่ๆอยู่ที่ว่าจะเป็นพลังหรือว่องไวผมเดาเอาไว้สองสายนะครับอ่าเดาว่าเป็นพลังมืดซะมากกว่าเพราะว่าเกมคงจะกลัวปัญหาอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวทำออกมาโกงทำออกมาเถื่อนอีก meta บินก็จะเถื่อนยกเว้นว่าเกมนะยกเว้นว่าเขาวางแผนเตรียมความพร้อมเลยว่าถ้าสมมติออกบินโหดก็ต้องรองรับด้วยการบินโหดก็คือจะคือเดือนมกรานี่แหละมกราคมอ่าแสงมืดตัวใหม่นะเขาจะเป็นตัวกันบินก็จะเป็นธาตุแสงเอามาจัดการตัวบินโดยตรงฉะนั้นเนี่ยอ่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะใครบินใครใครบินบินนะบอกไว้แล้วนะครับว่าก็เอาเป็นประมาณนั้นส่วนเกียร์ครับก็เอาตามชอบนะเพราะว่ามันแตกต่างกันนะครับระหว่างอ่าเกียร์โคลาโบพอเราเห็นโคลาโบแล้วปุ๊บก็ มันก็น่าเปิดอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเกียร์ก็ใช้ว่าน่าเปิดอ่ะเดี๋ยวไปไล่ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ อ่าเกียร์นะครับข้าวหน้ากินโทกิ ตั้ง skill โดด skill ลดแร่นะครับอ่า option เป็นธาตุก็จะเลือกอัปเกรดธาตุได้นะครับอ่า skill บวกเป็นยกเลิกอมตะนานก็ก็ดีนะครับพิชิตการ special ก็แน่นอนนะเป็นเกียร์ธาตุมืดนะครับโล่ของคางูระเนี่ยอาจจะดู กร่อยๆไปหน่อยเพราะว่าค่าแม่นยำ skill เราอาจจะไม่ค่อยชอบมากนักอาจจะดูแบบว่าไม่ได้จำเป็นสูงขนาดนั้นนะส่วนเจ็ดดาวเนี่ยมันออกเป็นป้องกันก็คือดีพื้นฐานเลยทั้งคู่เลยนะเออแล้วว่านตาชิมาจิผมบอกเยอะมากที่สำคัญคือ option มันเป็นธาตุมันก็จะเลือกอัปเกรดธาตุได้ความหนักก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะทำคลิปให้ดูแล้วนะครับว่าคุณกินใส่อัปเกรดธาตุดอกเดียวแตก โคตรโกงเลยนะเออฉะนั้นก็จะประมาณนี้เออนะครับในส่วนเกียร์นะส่วนจักรวาลคริสต์มาสก็คือใครขาดโดนัทนอนก็จะเปิดคริสต์มาสและคริสต์มาสก็จะมีเกียร์ชิ้นใหม่ซึ่งเกียร์ชิ้นใหม่เนี่ยมันก็ต้องรอดูว่า ดีไหมเข้ากับตัวไหนถ้าเกิดหาจนลงตัวได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นเกียร์ที่ดีอยู่เหมือนกันนะอ่ะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดกาชากันนิดนึงดีกว่าอันนี้ เห็นตั๋วกาชามีอยู่นิดนึงใช่ไหม อ่าเดี๋ยวตู้เพิ่ม rate ไปแล้วนะครับอ่าฉะนั้นเพื่อนๆนะ วางแผนกันเอาโนซะหน่อยแล้วกันนะ อ่ะสิบสี่จะซื้อสักหนึ่งไหมอ่าภารกิจกดรับบ้างหรือยังกดรับไปเรียบร้อยนะครับมาซื้อเพิ่มอีกสัก อันหนึ่งแล้วกันนะอยากได้ครับอยากได้ครับ อ่าการมาของเพิ่มแร่พันธุ์นะครับผมมองว่าค่อนข้างมีผลนะผมใช้คำว่าค่อนข้างจะมีผลอยู่เหมือนกันนะครับกับตัวบินนะครับแล้วก็คนที่ เดี๋ยวเราเปิด Ranger นี่ว่ะอ่ามีผลอยู่เหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่นอ่าบินบินกับภาคพื้น สองสาม ตัวอ่ะต้องใช้คำนี้ผมตั้งรับเนี่ยชนะไอ้พวกนี้เพิ่มมากขึ้นและส่วนใหญ่จะแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าอ่าใช้อาจจะใช้ตัวโคนี่คุณหนูนะครับหรือว่าตัวมูในอำเภอนะครับอ่านะความสามารถเก้าดาวเป็นต่อต้านหยุดห้านะครับคือมันต่อต้านหยุดห้าได้แต่ถ้าเกิดเล่นน้อยตัวอาจจะมีบั๊กอยู่ไหมเดือนนี้ไม่เห็นมีคอมเมนต์ละก็น่าจะหายแล้วล่ะคือมันเป็นเป็นบั๊กผมรู้อยู่แล้วว่าเขาปรับไปได้ปรับโดนด่านะครับว่า rate ปรับมาร้อยทำมาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอยู่ดีมาปรับลดไม่ได้โดนด่านะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็มันยังโกงอยู่นะ อ่านะครับแต่พอเป็นหยุดห้ามาเพิ่ม แร่หนึ่งพันอีก คือใช้ตัวน้อยจะเสียเปรียบละคือไอ้บินก็จะโดนทั้งหยุดห้าทั้งเพิ่มแร่พันไอ้ภาคพื้นถ้าไม่โดนหยุดห้าต่อต้านได้ก็โดนเพิ่มแร่พันแล้วมันก็จะโดนติดรัวๆนะ เออฉะนั้นเนี่ย ก็จะ บินก็จะแบบว่าพวกบินเวลน้อยๆนะอาจจะต้องเพิ่มตัวนิดนึงแต่ว่าของผมอะ เอ่อทีมมันเยอะตัวมันเต็มนะครับฉะนั้นในวิธีการเล่นผมจะยังง่ายอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังต้องคัดทีมตีนะแล้วทุกคนเพิ่มจะเอ่อทุกคนเหมือนจะมามาว่า รู้แล้วอ่ะอ่าทุกคนมีภูมิความรู้นะครับ เริ่มจะต้องรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยบินมันเกลื่อนจริงๆนะเกลื่อนจนถึงอ่า top ตำนานนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวกันบินคือยังไงก็ต้องใช้ เออแต่ยังไงก็ตามครับต้องมีตัวกันบินติดเอาไว้สักหน่อยนึงนะครับอ่าไอตัวนี้นะบาวซานต้าบินนะครับก็จะซ่อนอยู่ในตู้เหมือนกันนะอ่าคริสต์มาสคนที่คริสต์มาสบินก็ซ่อนอยู่ในตู้ คือมันไม่มีมันผมว่ายังตัวแบบนั้นมันไม่มีตัวแทนแล้วคือมันทำออกมาเป็นลักษณะที่สุดไปแล้วอะติดเพดานไปแล้วนะครับตัวโคนี่คริสต์มาสบินนะครับเพราะว่ามันครบเครื่องหมดเลยนะครับทั้ง buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ครับแล้วก็ buff พลังโจมตีจากความสามารถเก้าดาวมีเครื่องสุดท้ายมันก็ไม่ต้องการอะไรแล้วนะครับบินตัวนี้คือที่สุดในเกมแล้วผมคิดว่าเกมไม่น่าจะทำ บินออกมาแบบนี้อีกแล้วนะหรือไม่มีอะไรที่มันสุดไปกว่านี้แล้ว จบปึ้งเลยนะครับ เออนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมเขาแบบพลาดหรือยังไงหรืออะไรยังไงนะ อ่านะครับ คือเคลื่อนที่เนี่ยไอตัวบินเนี่ยการเคลื่อนที่มันจัดอ่าไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าก็จะเป็นข้อจำกัดนะเราก็จะไปเติมเกียร์พวกความเร็วในการเคลื่อนที่กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อ่ามี buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ <laughs> มันก็จะบินไปหาป้อมไวนะครับ ค่าพลังโจมตีก็สูงเดิมก็สูงอยู่แล้วมี buff เพิ่มพลังโจมตีอีกนะส่วนคริเคอะสอนไว้หมดแล้วครับไปหาดูคลิปแล้วกันนะคริไม่ต้องใส่มันจะคริแค่ภาคพื้นไม่คริป้อม อ่าอยากคริภาคพื้นก็ใส่ไปนะครับแต่ป้อมไม่มีผลป้อมนี่จะเป็นค่าพลังโจมตีนะครับ อ่าค่าพลังโจมตีนะครับจากเกียร์นะครับอ่าจาก อ่าตีบวกศักยภาพนะครับแล้วก็ค่า buff อ่ามันก็จะมีผลจริงๆศักยภาพประตูบินเหมือนผมเคยทดสอบแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนมันไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะคือคืออย่างที่บอกว่าในเกมอ่ะมันจะมีพวกความลึกลับซ่อนอยู่นะครับว่าอ่าอะไรที่ อ่าพิเศษก็จะแบบว่าพิเศษกับเฉพาะ ภาคพื้นบินไทยไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยอ่าอย่างครินะครับภาคพื้นคริป้อมได้นะภาคพื้นคริป้อมได้นะเออนะครับแต่ว่าตัวบินคริป้อมไม่ได้ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับคือเกมก็จะมีข้อจำกัดอะไม่ให้แบบบางอย่างมันโหดเกินไปครับแต่แน่นอนล่ะคือมันต้องมีแหละพวกแบบของรุ่น คิว ซี ครับที่แบบว่าเฮ้ยทำไมมันดีเป็นพิเศษวะทำไมมันโกงนะครับ อ่าเมื่อวานรีวิวนะครับในส่วนของคางุระนะครับก็อ่าอย่างที่บอกนะว่าถ้าใช้ดีใช้ไปเลยผมจะไม่มาจะมาแย้งทำไมอ่ะคุณใช้ดีคุณใช้ไปเลยแสดงว่าคุณใช้แล้วแบบคุณเจอประโยชน์ในตัวนี้อ่าคุณก็ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนแบบใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ดีเนี่ยก็จะแบบว่าขึ้นล่างซะหน่อยนะครับส่วนส่วนอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่าอ่าเราทำเก้าดาวแม็กแล้วเกียร์เราสุดมากอ่ะอันนี้มันเก่งอยู่แล้วผมรีวิวของหลาย ไอ ดี นะที่แบบว่าเป็นแบบนี้มันเก่งจริงๆ เออนะครับมันเหนือกว่าชาวบ้านครับแต่อย่างที่บอกว่า มันถ้าสมมติไปทำตัวอื่นมันก็น่าจะดีได้มากกว่าไหม <laughs> เออประมาณนี้นะไม่ได้หมายความว่าคางูระไม่เก่งนะแค่รู้สึกว่ามันไม่ไม่ไม่สุดเท่านั้นเองนะครับ อ่าจะด้วยธาตุนะนี่จำ Ranger ให้ได้นะตัวไหนเป็นตัวการบินนะจะเล่นบินนะครับใส่บินเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเล่นง่ายนะครับส่วนการขึ้นตำนานบอกแล้วนะครับว่า มันไม่มีข้อมูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลที่ผมทำมามันเป็นสถิติและเกมจะแก้ตอนไหนอ่าบางคนบอกว่าพี่ผม ยู หกสิบสี่ขึ้นได้ไม่เห็นโดนอ่าลองขึ้นซ้ำๆดูลองขึ้นซ้ำๆดูนะส่วนคนที่เคยโดนแบนไปแล้วก็ไม่มีรายงานการแจ้งเข้ามาว่าโดนซ้ำหรือเปล่า เออนะทีมงานเขาอยากรู้เรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบโดนซ้ำไหมเขาจะได้อ่าแจ้งข้อมูลไปยังผู้พัฒนานะครับ ว่าแบบว่า อ่ะยังไงมีปัญหาคือตอนนี้เอาจริงนะ ปัญหามันเยอะ ปัญหาบางอย่างก็เกิดจากผู้เล่นเองก็มีเกิดจากเกมก็มีนะครับซึ่งผมก็จะไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะครับเพราะว่าบางทีคือ อ่าเราไม่รู้บ้างครับหรือเราแบบไม่ตอบหรือเราแบบว่าเออตั้ง ไอ ดี ใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยบางทีเขาก็มีนะมีแต่ว่าไม่เยอะน้อยน้อยน้อยคนพวกประเภทงี่เง่าอ่ะฟันงงฟันงาไปเรื่อยนะเออเขาจะมาโทษเราว่าแบบอ่านู่นเรานู่นนี่นั่นครับทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย นะครับบางคนคิดว่าผมแบบ ตบไหล่ผู้พัฒนาได้นะครับว่าเฮ้ยมึงทำให้นี่กูหน่อยมึงทำให้นู่นนี่กูหน่อยไม่ใช่ไม่มีครับไม่มีเลยครับคือ อ่าเรื่องมันต้องแบบนานๆทีจะไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสติดต่อโดยตรงนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการแจ้งผ่านแล้วมันก็ ซับซ้อนอ่ะอ่ะเอาง่ายๆ คือไม่ใช่ว่าแบบว่าบอกอะไรก็ได้หมดนะผู้เล่นเองนะครับที่จะต้องส่งข้อมูลเข้าไปในเกม อ่านะครับผู้พัฒนาต้องการตรงนั้นครับต้องการ feedback ที่แบบอ่ะ feedback มาจากผู้เล่นจริงๆแล้วก็มาแบบมีอ่าข้อมูลจริงๆอ่าก็คือส่งมาในเมลนั่นเองนะครับ อ่าว่าแบบมีปัญหาอะไรเจออะไรครับแจ้งได้หมดขอนู่นขอนี่ไม่ต้องขอ ที เค ขอตัวเกมนะเจอปัญหาเจอ bug ต่างๆเนี่ยก็สอบถามได้อย่างที่บอกนะครับบางอย่างรู้ก็จะช่วยแก้ได้บางอย่างไม่รู้อย่างไฟล์เสียเนี่ยผมยังไม่ได้ข้อสรุปเลยอันนี้ผมแจ้งอ่า ส่งไปยังผู้พัฒนาสามรอบแล้ว ไม่รู้ว่าแก้หรือยังนะเพราะว่าจะเกิดกับผู้เล่นที่เข้ามาเล่นใหม่คือปัญหามันคือตรงนี้แหละคือคุณจะคือบางคนก็มาบอกว่าอย่างนี้คือเกมเขาแบบไม่ต้อนรับผู้เล่นใหม่เหรอคือเขาก็ไม่ได้คือลองคิดสภาพดูกันนะผมเลยที่บอกว่าผมเปรียบเทียบกับแบบสมมติเราขายของอะเราอยากเปิดร้านไหมล่ะ ไม่เปิดร้านก็ขายไม่ได้นะซื้อทิปไม่ได้นะเหมือนกันครับเกมก็อยากมีรายได้เขาเขาทำเกมมาเขาก็ต้องเอารายได้เอาไปพัฒนาต่อนะครับมันไม่มีอะไรที่เขาแบบว่ามาปิดกั้นหรือขัดขวางเราหรอกแต่ว่ามันเกิดปัญหาจริงๆ ผมว่าถ้าเกิดใครเจอปัญหาในชีวิตอะเขาจะรู้เอง ว่าแบบเขาไม่มีใครอยากเจอปัญหาหรอกนะ เออนะครับ แต่ว่าบางอย่างก็คือ ก็ต้องยอมรับละว่าบางทีเกมทำตัวเองก็มีมีอยู่ไม่ใช่ไม่มีนะครับคือผมรู้ข้อมูลเยอะแต่บางทีก็เงียบๆคือตอนนี้เอาจริงเกมแก้นะครับปัญหาบางส่วนที่ผู้เล่น feedback ไปเยอะมากแต่ผมบางเรื่องผมจะไม่บอกนะอย่างที่บอกนะครับบางเรื่องผมจะไม่มัน sensitive มากกับเกมนะครับก็จะไม่ค่อยพูดเยอะ อ่ามีบางเรื่องก็มีการปรับไปแล้วนะครับ มีบางคนบอกว่าพี่ไม่รู้เรื่องนี้เลยเหรอ รู้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วแต่อย่างที่บอกว่าบางอย่างอ่ะเราไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่าพูดไปแล้วมันเสียความรู้สึก เออเพราะว่าบางคนเขาไม่ได้เจอปัญหาตรงนี้ไงบางคนไม่เจอปัญหาตรงนี้บางคนมองว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาของเขาเราก็จะไม่เอาปัญหาตรงเนี้ย ไปไปไปใส่หัวเขาอะประมาณนี้เออนะครับอ่าฉะนั้นก็ให้รู้กันในวงแบบทั่วๆไปนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ปัญหาเอ่อที่จะแบบว่าโหเป็นปัญหาใหญ่เนาะ มีเหมือนกันครับ อ่าตอนนี้ก็คือปรับแก้ไปแล้ว เปราะหนึ่ง เหลือระดับต่อไปว่าแบบเฮ้ยจะปรับได้ดีกว่านี้ไหมก็ต้อง feedback กันต่อนะครับอันนี้คือจะเป็นผู้เล่นระดับสูงแหละ ที่มีดราม่านะครับ <laughs> อันนี้ขอไปพูดแล้วกันนะเออนะถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้นะครับ อ่ะเนี่ยดูนะบินครับ ดุครับเล่นง่ายครับเล่นง่ายขายคล่อง เออคนก็จะชอบเยอะนะคือ ก็เปิดหาแล้วกันผมก็ไม่ได้ห้ามนะนี่ผมก็เล่นครับเนี่ยชนะต่อเนื่องครับอ่ะซ้อนเล่นลองหน่อยลองของหน่อยถ้าไม่มีการบินก็ ชนะ ชนะได้หมดนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยผมว่าน่าจะตึงแล้ว ผมจะไม่มั่นใจแล้วว่าเฮ้ยไอดีนี้ถ้าเอาขึ้นตำนานจะขึ้นได้ไหมเพราะว่า meta เพิ่มแร่พันธุ์เนี่ย เออผมว่า มันมันมันโหดจริงเพราะว่าเกมเขา buff เกมเขา buff นะเกมเขา buff นะครับคือบางช่วงแดงนี่คือแดงเทือกแดงเทือกแดงเถือกเลยนะครับ อ่านี่คือยังดีนะเขายังใช้หยุดห้าอยู่นะครับหยุดห้ายังโกงอยู่นะแต่เนี่ยดูครับต่อต้านนี่เห็นไหม ต่อต้านนะครับอ่าบอลมืดนะครับกับนี่ อ่าเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างครับ อ่ะคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครรออะไรวางแผนอะไรจัดการกันเอาครับ คือบางอย่างผมก็ไม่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 ต้องให้ผมไปนั่งคิดวิเคราะห์เพราะว่ามันบางทีมันเป็นเรื่องของดวงแต่ละคนนะว่าแบบสมมุติผมบอกว่า เปิดโคโลโบเลยแล้วพอเปิดไปปุ๊บแล้วแบบมันไม่ได้เลยแล้วแบบพี่ผมน่าจะไปเปิดคริสต์มาสเราก็รู้สึกผิดอีกใช่ป่ะไปตัดสินใจแทนเขาผมจะไม่ค่อยตัดสินใจแทนใครสักเท่าไหร่เราแค่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอันนี้อันนั้นโน้นมานะวางแผนกันเราครับว่าต้องการอะไรแต่ว่าสุดท้ายนะการันตีจะมาอยู่ที่โคโลโบนะครับอ่ะคิดเห็นไงมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับอ่ะซึ่งถ้าเกิดมีทุนอยู่ใช้เงินแก้ปัญหาเลยนะจะอะไรมาก็เปิดได้หมดนะครับก็แนะนำร้านเติมเกมนี้นะครับเจ๊น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับอ่ะตัวนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายครับอ่าแล้วก็เติมเกมมากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับอ่านะครับอ่าเติมถูกนะครับในในเกม Ranger มีแค่ iOS นะครับแต่ทางร้านมีบริการกดแพ็คให้ได้ครับสำหรับ Android นะครับส่วนบริการโปรแกรมจำลอง ยู ที โฟร์ นะมีหลาย ไอ ดี นะเล่นด้วยอุปกรณ์เดียวหลายหน้าจอฟาร์มกันตึงๆรัวๆครับสอบถามร้านค้าได้เลยครับเป็นร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์แล้วก็ใต้ description คลิปนะครับเจ๊น้ำการค้าท็อปเซ็นเตอร์ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปกันครับสวัสดีครับ